คุู้ชมฮะจริงเรื่องสัมอางทุกวันนี้มีเยอะเหลือเกินมีเยอะจริงๆเยอะจนเลือกไม่ถูกด้วยแต่ถ้าสมมติคนคนหนึ่งที่ผ่านเครื่องสัมอางมันก็เยอะทาธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสัมอางมาหลายตัวเหมือนกันจนเขาบอกเฮ้ยมาเจอตัวนี้ที่เกี่ยวกับน้ําผึ้งค่ะยายงหญิงปณิตาธรรมวัฒนะสวัสดีครับมี่ช่วยให้เกียรติเพื่อนหน่อยมาออกรายการเนี่ยแต่ที่ถ้าพูดถึงเรื่องความเสียความงามต้องพี่หญิงนําเทรนตลอดคือจริงๆต้องบอกว่าอยู่ในวงการ เราเองอย่างนี้ด้วยเนี่ยมันก็ต้องดูแลตัวเองด้วยและยิ่งทําธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามเราก็ต้องหาเขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่ๆเรียนรู้ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเยอะมากเยอะจนไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์ไหนดีผลิตภัณฑ์ไหนไม่ดีแล้วบางทีเนี่ยโอ้ยกล่องทุกอย่างดูดีแต่พอแบบเฮ้ยใช้ก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่แล้วหลายๆคนเนี่ยตอนนี้ปัญหาของคนไทยเลยเนี่ยจะเกิดการในเรื่องของแพ้พวกสารสเตียรอยด์แพ้พวกสารต่างๆที่ชอบเห็นว่าแบรนด์ไหนดีแบรนด์ไหนดังก็ไปลองกันมาสุดท้ายกลายเป็นหน้าเยินหน้า พังแล้วก็แทนที่หน้าดีๆอยู่กลายเปว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ไม่ดีขึ้นถ้าพูดถึงคําว่าน้าพึ้งเนี่ยทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าน้าพึ่งเนี่ยนอกจากเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการสมานผิวช่วยในเรื่องของการบํารุงช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียเรียกว่าแบบ อินวันแต่น้ำผึ้งที่ได้เนี่ยจริงๆถ้ามันเป็นน้ำผึ้งป่าเนี่ยมันจะยิ่งเจ๋งมันจะต่างกันเขาบอกว่าผึ้งเลี้ยงน้ำผึ้งเลี้ยงกับน้ำผึ้งป่าต่างกันเพราะว่าน้ำผึ้งเลี้ยงเนี่ยมันเป็นตัวที่เราให้สารความหวานเข้าไปในน้ำผึ้งแต่น้ำผึ้งป่าเนี่ยมันจะไปดูดเขาเรียกว่าความหวานเองเกสรธรรมชาติมันจะได้แล่ธาตุได้ทุกอย่างหมดแล้ววันนี้เนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์อยู่ผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือ B Secret เนี่ยเขาเอาน้ำผึ้งป่าล้วนๆมาใส่ลงไปแสดงว่ามันก็เหมืออนนนนกกกัับเเเรรราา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 ้้้้้ผผึึึงงงงมททห่่ซวิิจจจยป ถูกต้องใช่แล้วในระยะเวลาของการได้น้าพึ่งป่าเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยนะมันมีแค่สองครั้งก,ก็คือจริงๆการเก็บน้าพึ่งป่าที่ดีที่สุดก็คือตอนหน้าร้อนหรือหน้าแล้งเนี่ยแหละหลเพราะว่าที่ผ่านมาน,นี่นนเนองเพราะปีหนึ่งมันเก็บได้ครั้งเดียวเพราะถ้าสมมติเราเก็บในช่วงหน้าฝนมันก็จะมีฝน เือจางจางไปด้วยแต่ถ้าเราเก็บในช่วงหน้าร้อนหรือหน้าแล้งมันจะได้น้ำพึ่งที่ข้นแล้วก็มีแร่ธาตุมีวิตามินที่ดีที่สุดที่สําคัญอย่างหนิงเคยบอกว่าครีมตัวนี้เขาผลิตเพื่อคนไทยถูกต้องและวรยโดยคนไทยใช่แล้วราคาจะบอกว่าไม่ต้องไปใช้ครีมแพงๆราคากระปุกละเป็นพันเป็นหมื่นตัวนี้หลักร้อยหลักร้อย เราเนมาจากสารที่มาจากธรรมชาติไม่ต้องใครที่ไหนมดดัะคนนั่งใกล้ตัวดิฉันเป็นคนที่แพ้สเปรย์แพ้ทุกอย่างเขาใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผมให้มันอยู่ทรงจากน้ำผึ้งเลยก็ใช้น้ำผึ้งผสมน้ำเออทำไมคุณต้องมองหน้าเขาอย่างเนี้ยคุณอย่ามามองหน้าญาติดิฉันแบบนี้นะดิฉันสองคนนะรวมหัวคุณคนเดียวนะคนนับญาติับแกด้วยหรือเปล่าคนนับ โอ่คไม่จริงๆเพราะว่าถ้าพูดถึงในปัจจุบันพวกเวลาหนุ้ยเองเนี่ยไม่รู้เป็นตั้งแต่ตอนไหนอาจจะเป็นตอนนางสาวไทยคือโดนสเปรย์เยอะๆแล้วก็หมักไว้เยอะๆแล้วสมัยก่อนต้องฉีดผัวยีฟูฟูยีอะไรอย่างเงี้ยสมัยเราต้องยีอานเดียวไหมเหมือนมันโดนเคมีเยอะๆพอคราวนี้มันไปเจอปุ๊บเนี่ยมันก็เลยแบบแล้วมันอยู่ไหมอ่ะอยู่เนี่ยทุกวันนี้น้ำขมนี่ก็น้ำพึ่งนะเออมันอยู่นะแล้วน้ำพึ่งเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ดีตรงไหนรู้ป่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ดีที่ช่วยเขาเรียกว่า ล้างพวกสารที่มันเป็นเคมีที่ตกค้างถูกต้องอันนี้ถูกต้องอันนี้ด้วยมันก็เลยเรียกว่าน้ำผึ้งตัวเดียวเนี่ยออินวันกันเลยไงทิงบอกว่าเราไม่ต้องไปหาอะไรแพงๆคือบางทีมันไม่ใช่ของแพงแล้วแบบมันจะดีอ่ะบางทีของใกล้ตัวเราอ่ะคุณดาเมื่อก่อนคือตัวเองเคยใช้ตอนเป็นสิวหนักๆหมอก็บอกว่าคุณดํะดำคุณเอาไปฉีดเมื่อก่อนเราเป็นสิวเราก็ต้องไปฉีดยาแก้สิวเนาะจนหมอบอกหยุดฉีดมันคือสเตียรอยด์คุณลองมาเปลี่ยนใช้น้ําผึ้งผสมมะนาว S <S เคยเป็นแม้สมัยเร็เด็กเมื่อก่อนสิวฉันเหอมากไม่มีที่จุดแล้วใช้น้ำพึ้งปะ,ะับมันดีขึ้น<า>แต่หลังๆปุ๊บเนี่ยเขาบอก ถ้าสมมติคุณจะบำรุงผิวให้มีแอนตี้จิงมันจะต้องผ่านกรรมวิธีต้องผ่านความคิดต้องผ่านอะไรออกมาแบบว่าทีออลอินวันแล้วถูกต้องคือนอกจากคืออย่างที่บอกอ่ะน้ำผึ้งเนี่ยมันก็ต้องเป็นน้ำผึ้งที่เป็นน้ำผึ้งป่าจากธรรมชาติแล้วก็บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอันนี้มันถึงจะช่วยได้แล้วในตัวผลิตภัณฑ์ของบีซีเคทเองเนี่ยมันไม่ใช่น้ำผึ้งอย่างเดียวมันยังใส่พวกอาบูตินซึ่งอาบูตินเนี่ยเป็นสารที่ให้ความขาวแต่เป็นสารที่เป็นสารจากธรรมชาติมไม่มา้ววดแแลถบบ ของราคาไม่แพงแต่มันมันสรรพคุณมันนี่ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เลิศมากกระปุกนึงสามร้อยหกสิบาทเองอะค่ะถูกต้องที่มาออกรายการสามร้อยหกสิบาทถูกต้องอ้าก็เพราะอะไรดัมพึ่งป่าดัมพึ่งป่าแต่เก็บปีละครั้งแต่มันเป็นของที่เอามาจากธรรมชาติต้นทุนมันไม่ได้มีเยอะไงมันไม่ใช่หูจะต้องเอาไปดัดแปลงใส่เคมีใส่นู่นใส่นี่อะไรเยอะแยะขั้นตอนที่มันจะต้องวุ่นวายคือมันเอามาจากเอามาจากธรรมชาติของตัวเธอเองดีกว่า เค,เคยใช้เคาน์เตอร์แบนกระปุกละสองสามหมืน่นเธอก็เคยมาแล้วเม,วมื่อก่อนวันเกิดฉันซื้ออ้หูเคาน์เตอร์แบนกระปุกละฉันรอวันเกิดฉันของขวัญจะกเด็กหญิงก็จะเป็นเคาน์เตอร์แบนชุดใหญ่ชุดหนึ่งหลายหลายหมื่นแต่หลังจากนี้วันเกิดมดดาก็จะเป็นอย่างเงี้สามร้อยหกสิบบาทคูณคูณ<ะ>สิบกระปุกทำไมเธอถึงมันกล้าใช้ ค,ค,300 <S 2> <S 2> คือหนิงจะต้องบอกนะว่าหนิงเนี่ยเป็นคนที่ลองผลิตภัณฑ์เยอะมากในท้องตลาดแต่อะไรถ้ามันดีเนี่ยเราจะบอกต่อแล้วที่เราชอบคือหนิงเองเป็นคนที่รักษาหน้าเนี่ยเวลาที่แพเนี่ยด้วยน้ำพึง่งเป็นคนที่ชอบน้ำพึ่งอยู่แล้ว<อ>แล้วพอมันมีผลิตภัณฑ์ที่เอาน้ำพึ่งมาใช้เราก็อยากจะทดลองแล้วถามว่าคําว่าน้ำพึ่งป่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์น้อยมากในโลกนี้ที่มันจะไปสกัดอย่างนั้นค,คือปีหนึง่งเขาขายได้ครั้งเดียวเราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่น่าจะตอบโจทย์ได้เพราะหลาย คนบอกเลยว่าแพสเตียรอยแพ้ส,สารแล้วก็ใช้อะไรก็แล้วแต่มันก็จะดีในช่วงแรกๆแล้วพอใช้เป็นน,นานๆมันก็จะแบบเผื่ออย่างที่มดดำพูดค่ะติดต่อได้ยังไง<อ>จ๊ะอ่ะโทรไปที่เบอร์นะคะ099ค่ะ6170217ค่ะ0996170218ค่ะและ0996170219นะคะ Facebook b c k เค t ดไ a ยแหรือ Line ID นะคะ Lenny Slim Thailand นะคะอ่ะ เราเทาเลียมมือถือแคปหน้าจอไว้ใช่ไหมะคะแน่อนอนว่าบางทีคนเราการกลับมาสู่ธรรมชาติมันดีที่สุดใช่แล้วนง<ช>ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะเพิ่งเปิดตัวเนี่ยขายดีมากคือยอดเนี่ยสาม่หมื่นกระปุกอะซึ่งต้องบอกว่าต้องรีบเพราะว่าปีหนึ่งเขาจะขายครั้งเดียวก็คือในช่วงที่ เก็บน้ำพึ่งป่าได้เพราะฉะนั้นให้พที่หนิงย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะอ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ099ค่ะ6170217ค่ะ0996170218ค่ะและ0996170219นะคะ Facebook b c k t h a i l a n d หรือ Line ID นะคะ l e n n y l e n n y นะคะ Slim Thailand ค่ะขอบคุณปานิตมาค่ะ่างวางแีวนมาใหม่ค่ะตัวค่ะหยุดไปทาครีมน้ำพึ่งสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะครั